ต้องฝันแล้วก็มาถ่ายทำตรงนี้ ต้องฝันได้นะ ถ้าเขาให้นะ
ค่ะ
แต่เลขนี่
ถูกแน่
จุดแล้ว
ถูกแน่จ้ะ
ถูกแน่มาแล้ว
ถูกทุกคนไหมตา
ตามาแล้ว
ถูกทุกคนเด้อตา
มาแล้วเห็นไหมมา
โอ้จะสร้างศาลานี้
จะสร้างศาลาให้เสร็จแล้วนะ
ถูกนะ
ถ้าถูกให้ลูกถูกเด้อตา
เฮ้ยหมอมัวหอยหนูมันจะได้ปักมัวหอยหนูจูเอา
สาธุเด้ออ่ะเข้ามา
จะสร้างศาลาให้ถูก
อ่ะ
ถูกจะสร้างศาลาให้เสร็จ
เข้ามา
จะช่วยกันสร้างศาลาให้เสร็จ
จะช่วยกันสร้าง
มันจะเข้ามาเป็น
เอาเป็น
เห็นไหมมา
แป๊บ
ถูกแน่หรอ
เข้ามาแป๊บเมื่อกี้เห็นไหมถูกแน่
ขนลุกเลย
ถ้าว่าถูกแน่จะสร้างศาลา
เห็นไหมบทเขาจะเข้าก็เข้ามาร่างทรงน่ะ
เข้ามาไงเนาะ
ขนหัวลุก
แต่เข้ามานี่ถูกแน่นะเลขนี้บอกมาดูให้หน่อยอะ
ยัง
ไหนไหนเลขไหนครับ
มาแล้วทำจุดไปแล้วนี่
ลูกหน่อยลูกหน่อยดูหน่อยเออใช่นาง
หนึ่งมาแล้ว18แน่บอก
18แน่แสดงว่าชอบ18ไม่เคยเล่นแต่ชอบ18นะครับ
พอดีเดินไม่เคยเล่นเลข
แต่เขาจะบอกคนอื่น
แต่พอดีอะไรนะ
ซื้อเรื่อย แต่ว่าไม่เอาตามเขาแค่สองตัว
เมื่อกี้พอดีหนูได้ยินว่าพอดี พอดีอะไรคะ
พอดีพอดีปลามนุษย์ออกบอก
18แน่18แน่เขาบอกว่า18ก็ต้อง18นี่แหละ
18นะ
เนาะ
คนเคยเนาะเด็กกัน18เนาะคนเด็กถามตอนเลขหนึ่ง
นายเห็นตรงไหนจ๊ะ
ตอนที่
คนเคยเลข8เยียได้หนูมันเคยเองกี่ตี
อ๋อเห็นเลข8
เห็นเลข8เห็นเลขทูปหรือว่าเห็นอะไร
เห็นเลขทูป
เลขหนึ่งเป็นเลขแปดมา
คนตอนเย็นนะคนเคยเลข8เป็นทางเดิน
ทางนี้เขาบอกว่าเป็นเลขหนึ่งแต่แม่เพิ่นบอกเห็นเลข8
18เนาะมาแล้วเนาะ
ถ้าแปดตัวเดียวเป็น
โง่เนี่ยไม่ทารัวเธอนี่กึดอยู่คนเองได้นี่
เพราะ
ไอชอบคนเองเนาะ
อ๋อ
เดินผ่านเตาหรือเตาเคย18แสดงคนเอง
อ๋อชอบ
ชอบ
นะคะ ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว
เดินไปเห็น 18
90 มันเคย90ม18 19นี่แหละ
เออมาหนึ่งคิดว่ามา18 19เป็นเลขชอบส่วนตัว
ส่วนตัว
ทำไมไม่แค่นั้นขึ้นหัวละตกเราลงจากข้างเลขหนึ่งแล้วมัน
ใหญ่
หนึ่งไอ้
จะเหมือนเป็ดก็ไม่เหมือน
เออคือทางคนโตคนตัวเด็กเป็ดหนึ่งก็ไม่ใช่เป็ดก็ไม่ใช่
จอโทรศัพท์ถ่ายแบบ
อะไรบ้างคะเมื่อกี้นี่
แล้วลมแล้วเหรอ
ล้ม
หนึ่งอะไร
ข้างล่างยังไม่เสร็จ
มันเสร็จล้มก่อน
ล้มก่อน
เลขทูบเลขทูบอาจารย์
เลขทูบก็นี่เลขทูบครับเขาจุด
ที่ จุดเมื่อกี้เนาะอาจารย์เนาะ
จุดตะกี้นะครับ จุดตะกี้
ธันวา66
นั่นน่ะ
ได้สองตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ได้สองตัวทูบล้มทูบล้มก็เลยได้สอง
ตัวตัวที่สามก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนเลยเนาะ
ครับไม่รู้ตัวไหนก็จะเป็นศูนย์หรือเปล่า
อืม
ศูนย์ไปเลย
011 110อย่างนี้ป่ะอาจารย์
เออนั่นแหละน่าจะ110เนาะเพราะเลขหนึ่งมันที่แรกมันออกมาแล้ว11
ค่ะ พอดีแอดมิน
แต่หนึ่งนี่อาจจะเป็นเจ็ดได้นะครับ เนี่ย
จ้าใช่อาจารย์
170ก็ได้นะ17ก็ได้11ก็ได้ครับ
77ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ได้ครับนั่นน่ะ
เพราะว่าแอดมินก็จับภาพไม่ทันดอกล่มก่อนแล้วก็ตัวเลขหาย
ครับมันล้มก่อน
ค่ะ แต่คนที่เห็นเขาก็เห็นเป็น11กันเนาะ
พี่
เห็นอะไรนะ
เห็นอะไร
ไม่ช่วงเด็กๆเด็กๆมันก็เห็นทุกคนแหละ
เด็กๆที่เรียน
ตอนแม่ทำกำแพงหลวงพ่อนั่นไม่ได้หลับได้นั่นนั่งแค่นั่งนั่งแล้วง่วงก็ยังเห็น
เห็นอะไรฮะ
เห็นเจ้าคนเตี้ยๆสีผิวดำนะที่เราหลวงพ่อเตี้ยนะ แกจะมาโยก
เด็กๆเห็นก็เห็นว่าในน้ำวิ่งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เขามีจริงในวัดนี้
เห็นพญา
เป็นไฟนะมิงนะบอกเนาะแต่ก็อย่างเพลิง
เจ้าไอ้แม่พญานาคสีเขียว
อ่ะบอมตอนเด็กๆมันเห็น
คนไหนคนไหน
ตรงนี้ใหม่ๆนะ
ติ๊บน่ะเหรอ
ตอนขุดตรงนี้ใหม่ๆหลวงพ่อขุดใหม่ๆเด็กเห็นบ่อย เพราะว่าเดินลัดจากโรงเรียนมานี่เนาะ เด็กเห็นก็พาป้าๆเขามาดู มาดูก็พากันว่าอะไรไม่รู้มันเนี่ยสายแจคนจะมีอยู่คนใหญ่
ส่วนมากเขาจะให้เด็กเห็นเนาะ
ส่วนมากจะเด็กเห็น
ให้แต่เด็ก
คนโตไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอ
เห็นสีเขียวบ่
ไฟเขียวใครยังไงนะเด็กๆมันบอกเนาะ
เขียวเขียวแดงที่เป็นเล็บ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 นะ
อยู่ในน้ำ
ไปอย่างนี้อย่างนี้
อยู่ในน้ำเหรอคะ
ในน้ำค่ะ
เยซับเคยอมกี่มัวเองทักเนกี่ก็แต่ก็เฮิมข้างค่ะเด็กซับคนกี่ชุดชุดสอ
จำเอามานี่
ลำไย
สระ
ลำไย
สระนี่เป็นสระโบราณเหรอคะ
น้ำผึ้ง
นานหลายปีแล้วค่ะ แต่ตอนขุดใหม่ๆเด็กจะเจอบ่อย เด็กเขาเจอนะแต่คนโต
นรกเก่า
นั่นเนี่ยทำไมประมาณขนาดมือ
จำไม่ได้หรอก
หลายปีแล้ว
เว้นเห็นที่นี่มันมีของโบราณเยอะขุด
มี
จ้าของโบราณ
จริง
ต้นหลวงพ่อขุด
มีคลองมีคลองใหญ่
ของใหญ่
หินจะเป็นพระพุทธ
ถ้า
เป็นรูปพระพุทธตัวเล็กๆหินนะที่ขุดขึ้นมานะ
มีของโบราณเนี่ยเขาขุดได้
ขุดเด็กๆเดินเก็บมีเป็นรูปพระพุทธมา
เอาไป
เล็กๆกัน
เอาไปแล้ว
เอากลับคืน
เอากลับมาคืน
พากันเอาไปในบ้านก็รู้สึกว่าจะร้อนก็พากันเอาคืนมาหมด
ขึ้นวัดหมดเลย
นี่เองกิจิบ้านก็บ้านเองนะค่ะตะโมกวงตะโมกวงสมัยโบราณ
แต่ก่อนมันเป็นสามแฉกใช่ไหม
เนี่ยไงเซลคือลือกวงมุ่งมุ่งนะพี่เดิมนะของศักดิ์สิทธิ์
แม่เอากินเยอะ
แม่เอากินเยอะได้สดับนะ
ลายเนี้ยได้น้องยอมไปยอมนกไร
นี่ต้องเอาปตานี่แหละ
ลูกตานั่นน่ะจิก
นี่กินน้ำตะจิก
ขอเป็น
นำไปเราไปขุดของโบราณนี่
อาจารย์พาไปขุดอะไรนะ
ของโบราณ
ของโบราณตาก็เป็นคนไปขุดนะ
ตรงที่อบตเขาสร้างสร้างหอพักนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เอากี้
มันก็ได้อยู่แต่มันได้อย่างอื่น
ขุด
เจอกระดูกบ้างเจอของเล็กๆน้อยๆครับของเป็นเหล็กเป็นอะไรสมัยก่อนเป็น
ค่ะ
เกล็ดเป็นนินพวกนินเยอะ
มันเก็บตัวเองอมสมัย
นะไม่ได้เก็บเลยให้เขา
ไม่รู้
เป็น
ใครจะกล้าเก็บน้อง
ครับเป็นนินสีดำๆเยอะเยอะ
เดิมว่าที่ให้ดินทองหินทองหิน
อาจารย์สมจิตเก็บแต่สูตรหวยเลย
ครับ
จิกหลอกน้องมันอะไรไม่
ก็หวยก็แม่นครับ แต่ก่อนเนี่ยตอน
แม่นเลขแม่นไหมครับที่นี่เลขแม่นไหมเลข
มันแล้วแต่เขาจะให้คนไหนนะ
อ๋อ
แล้วแต่คนแล้วแต่โชค
ในใครเมื่อคืนนี้ฝันว่าเห็นชุดขาวมา
โยมไหม
ฝันยังไงยาย เรา
อ๋อ ฝันเห็นหลวงตานี่มา
เมื่อคืน
ว่าเขามาถ่ายทำ
โอ้
อยู่ที่นี่
ฝันตรงเนาะ
ก็ แล้วก็มาจริง ถ้านางใหญ่ก็ปรึกไง อมกินมมาเต๊ะ ตั้งมัวแท้ ถ้าเด็กนี่สอบ ถ้าเคยกินมาถ่ายทำ ก็เนี่ยมัวก็คิดชุดซาวตะตีมัวนะ ถ่ายทำนะ
ใส่ชุดขาว
อมกินชักชุดขาวมัวเด็กเนี่ย
โอ้
ค่ะ ขอเป็นภาษาไทยเนาะ ค่ะ
เห็นใส่ชุดขาวมา
เห็นแต่งชุดขาวมา คุยเป็นภาษาไทยหน่อย
อ๋อ เห็น ฝันว่า
ตา
ลุงกับตาเนี่ยเขามาถ่ายทำว่าอย่างนี้ พอดีเราก็ใส่ชุดขาวเหมือนกัน นางชุดซอเด็กเนี่ยนะ ใส่ชุดขาว เห็นคนมาก็ชุดขาวเยอะแยะเข้ามาที่วัดนี่แหละ ว่าตื่นเช้าไหม ลุงจะมาบ่ ฝันเห็น จะมาวันไหนก็
มาจริงๆ
มาเลย มาจริงๆ <laughs> ฝันก็แม่นนะนี่
เมื่อวาน
มากี่คนนั่นน่ะ เห็นมากี่คน
มาเยอะเลย สี่ห้าหกคนที่เขามาน่ะ สี่ห้าหกคน แต่คนในบ้านก็เยอะแยะ คนแถวบ้านในนี่นะ
แต่มีคนถูกเลขเยอะมั้งงวดนี้
น่าจะนะ
ฝันได้เลขหรือยังครับ
ไม่ฝัน
งวดเมื่อกี้เนี่ยก็บ้านกับบ้านบนยายว่าน้อง งานศพ
งานศพยายก็วันนั้นน่ะได้ 90
ถูกเลขอีกงวดที่แล้ว
ถูกกัน
ไม่เคยซื้อ
แต่เขาไม่เล่น เขาเป็นคน
ไม่เล่น
ขาว
ยายนุ่งขาวยายไม่ซื้อ
อ๋อ ไม่ซื้อ ไม่เล่น
สมโพฝันเห็นแต่เทวดานะ
ยาย
นั่นแหละ
ก็เขามีเทวดาอยู่ในตัว
เทวดา ยายไม่เล่น
เขาเป็นคนเข้าเวลาทำพิธีแม่มด
แม่มด
อ๋อ แม่มด
แม่มด
จะไม่เล่น
เขาเป็น
อ๋อ แม่มด
เขาเป็น
อ๋อ แม่ครู
เจ้าแม่ครู ยาย
ร่างเป็นร่างทรง
เป็นร่างทรง
ถ้าภาษาไทยก็ร่างทรง
ค่ะ
ร่างทรง
ร่างทรงก็ดู ที่ใครมาดูอะไรก็ เขาก็มาดูนะ
ถ้าเข้าขอเลขได้ไหมเนี่ย
ไม่เคยให้
ไม่เคยให้ เขาไม่เล่น
อ๋อ
ไม่เคยให้ด้วยเนี่ย เขา
ไม่ให้เล่น
เขาไม่ให้เล่นเนาะ
แต่
ปู่ย่ามาเขา
เมียนเตกีทาชาติก่อนน่ะเขาเป็น
เป็นพระ
เป็นพระ
จะไม่เล่น
เขาไม่เล่น เขาทำแต่บุญ
จ้ะ
แต่บุญไม่
แต่ช่วงนี้ channel ออกเข้า
อบายมุข
กลับบ้านจะต้องฝัน แล้วก็มาถ่ายทำตรงนี้ ต้องฝันได้นะ ถ้าเขาให้นะ
ค่ะ
แต่เลขนี่
ถูกแน่
จุดแล้ว
ถูกแน่จ้ะ
ถูกแน่มาแล้ว
ถูกทุกคนไหมตา
ตามมาแล้ว
ถูกทุกคนเด้อตา
มาแล้วเห็นไหมมาแล้ว
จะสร้างศาลานี้
จะสร้างศาลาเสร็จแล้วนะ
ถูกนะ
ถ้าถูกให้ลูกถูกเด้อตา
เฮ้ย หมามัวหอยหนู มันจะได้ปักมัวหอยหนู โจรเอา
สาธุเด้อ อ่ะ เข้ามา
จะสร้างศาลาให้ถูก
อ่ะ
ถูก จะสร้างศาลาให้เสร็จ
เข้ามาเนี่ย
จะช่วยกันสร้างศาลาให้เสร็จ
จะช่วยกันสร้าง
จะเข้ามาเป็น
อ๋อ เป็น
เห็นไหม
แป๊บๆ
ถูกแน่เลยว่ะ
เข้ามาแป๊บเมื่อกี้เห็นไหมถูกแน่
ขนลุกเลย
ถ้าว่าถูกแน่จะสร้างศาลา
เห็นไหม บทเขาจะเข้าก็เข้ามา ร่างทรงน่ะ
เข้ามาง่ายเนาะ
ขนหัวลุก
แต่เข้ามานี่ถูกแน่นะ เลขนี้บอกมาดูให้หน่อยอะ
ยัง
ไหน ไหน เลขไหน
มาแล้ว คะ ทำจุดไว้นั่นนี่
ยัง
ลูกหน่อย ลูกหน่อย ดูหน่อย เออ ใช่นะ